ใคร่ฮื้อเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง ใคร่ฮื้อเปิ้นจัง กำเดียวก็ได้นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ อย่างเป็นทางการเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะปามาเยะเมนูแบบเมืองเมืองบ้านๆของเฮานะครับ เมนูที่ปู่อุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นเยะมาเมินแล้วนะครับ ก็คือเมนูอุ๊บปลากดใส่ผักชีลาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เหมือนเดิมเนาะก่อนที่เราจะลงมือเนี่ยนะครับเราก็จะมาพอนะครับส่วนผสมวัตถุดิบของเรานะครับพระเอกของเราก็คือปลากดเหลืองนะครับ อันนี้ไปจอมเบ็ดมานะครับโคตรหมานนะครับผมในส่วนของเครื่องแกงเนาะก็จะมีพริกแห้งนะครับขมิ้นหอมแดงแล้วก็จะเป็นจักไคร้บ้านเฮานะครับผมรอบนี้จะใส่เป็นผักชีลาวเนาะเหมาะๆเลยนะครับซื้อจากกาดมานะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปพอวิธีการเนี่ยกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาจักไคร้นะครับพริกแห้งเนาะลงไปตำก่อนเลยนะครับพอมันละเอียดได้ตีแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปให้น้อยนึงนะครับแล้วก็ใส่ขมิ้นนะครับแล้วก็หอมแดงลงไปได้เลยนะครับตำตำตำให้เข้ากันนะครับหลังจากที่เราตำพริกแกงเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาแหว่ซอยผักชีละไว้ให้สักกำหนึ่งนะครับผมเอาไว้ออยตอนท้ายนะครับเพื่อที่จะให้อุ๊บปลากดของเรานี่หอมนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็เอาปลาเนาะมากกมาซอยเป็นตอนเป็นตินนะครับผมวันนี้ได้ตึงปลากดเหลืองได้ตึงปลากดคังนะครับมาเยะเมนูให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอันนี้อาจจะบะเซียนเนอร์นะครับกำมันกระตึงมือนะปลาแรดปลาแหล่นะครับผมเอาละครับขั้นตอนของการเนี้ยอุ๊บปลากดเนาะเราก็เอาพริกแกงนะครับของเราเนี่ยลงไปคั่วก่อนนะครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นเนาะบกองมันได้ตีแล้วนะเราก็เติมน้ำลงไปให้น้อยหนึ่งนะครับผมในส่วนของการปรุงรสเนาะก็มีอย่างนักนะครับรสดีนะครับใส่ลงไปนะครับอันนี้มันจะสปอนเซอร์นะนะครับแต่ใส่มันตึงล้ำนะครับใส่ไปเถอะนะครับเราก็จะใส่น้ำปลาให้น้อยนึงนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับหลังจากนั้นเนาะมากองน้ำแกงของเฮานะครับมันเดือดละนะครับก็ใส่ปลากดลงไปเลยนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับจะไปฝั่งก้นมันเตะนะนะครับเพราะว่าอย่างมันจะแยะให้ขาวนะครับผมรอให้ป่ามันสุกเฮาค่อยกลนทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเนาะวิธีการในการทำอาหารบ่ให้ขาวนะครับจำพวกป่านี่ระวังให้ดีนะครับบดีกลมันเน้อนะครับปล่อยให้มันสุกก่อนนะครับเอาละครับหลังจากที่จิ้นปลาของเฮาเนี่ยเริ่มได้ตีละนะครับก็จะมาออยผักชีตบท้ายนะครับผม หลังจากที่เราใส่ผักจีลงไปแล้วนะครับ เราก็จะมากดมาฟื้นมันแหน้อยหนึ่งนะครับ ให้ผักจีเนี่ยมันโดนน้ำแกงให้มันได้หวานสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะได้เหมาะๆนะครับ หั่นก็ครับสีสันเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับเมนูอุ๊บปลากดนะครับ ใส่ผักชีลาวบ้านเฮานะครับ นี่ครับหน้าตาน่ากินขนาดเลยนะครับ เอาละครับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเองเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ